รู้สึกยินดีอย่างยิ่งกับทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานพิธีลงนามแต่งตั้งผู้จัดจำหน่ายและรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญเพิ่มทุน IPO อย่างเป็นทางการ บริษัท ไบโอไซเอนซ์ เฮลท์ จำกัดมหาชน หรือ BIS
ซึ่งเป็นส่วนสำคัญเหมือนเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในอุตสาหกรรมอาหารนะครับ ซึ่งอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยจะว่าไปแล้วก็เรียกว่าเป็น S curve นะฮะ โดยเฉพาะด้าน ไบโอเทค เนี่ยเรียกว่าเป็น S curve ในอุตสาหกรรมในเศรษฐกิจของประเทศไทยในลำดับต่อๆไปนะครับ
สินค้าของเรานะครับเป็นสินค้าที่ได้รับการยอมรับจากผู้ผลิตทั่วโลกนะครับเราเป็นผู้ผลิตผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายนะครับยาวัคซีนเครื่องมือและชุดตรวจ ในปศุสัตว์ก็คือหมายถึงในสุกรนะครับสัตว์ปีกแล้วก็สัตว์น้ำแล้วก็ในสัตว์เลี้ยงนะฮะสัตว์เลี้ยงที่ ทุกท่านรู้จักดีก็เป็นในส่วนของสุนัขกับแมวนะครับเรามีฐานลูกค้าที่ขยายกระจายอยู่ทั่วประเทศทั้งหมดนะครับทั้งในส่วนของโรงงานอาหารสัตว์ขนาดใหญ่
ผมขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน รวมถึงหลักทรัพย์ เมย์แบงก์กิมแห่งประเทศไทยหลักทรัพย์ทาง KGI หลักทรัพย์ทางกรุงศรีแล้วก็หลักทรัพย์ทาง KTBS นะแล้วก็ หลักทรัพย์ Trinity ด้วยนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรานะครับแล้วก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนที่ดี จากนักลงทุนทุกท่านรวมถึงสื่อมวลชนที่จะให้ข้อมูลกับนักลงทุนและอย่าลืมนะครับเราเทรด IPO วันที่5เดือน5นะครับ วันที่5เดือน5นี้เป็นวันพฤหัสนะครับเป็นวันดี ครับขอบคุณทุกท่านครับ
ขอขอบพระคุณทางสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติและให้ความสนใจเข้าร่วมในงานแถลงข่าวครั้งนี้นะครับมีคำถามเพิ่มเติมสามารถหลังไมค์มาทาง PR ได้หมดนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ